ไอ้ขวัญให้เรามานั่งเฝ้าอาบน้ำอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็โดนอีกแล้วนะครับ ให้มันเฝ้าอาบน้ำอีกแล้วนะทุกคนนะครับ โอ้ยทุกวันเลยนะครับ วันนี้ก็โดนอีกแล้วนะครับ วันนี้ขอลดเวลาเป็น 9 นาทีแล้วกันนะครับ เออไม่ใช่เมื่อวานก็โดนเฝ้าแล้วเมื่อวาน 9 นาทีไหมวันนี้ 8 นาทีไปเลยนะครับ เสื้อผ้าเพิ่งจะถอดเอง โอ้ให้ตาย เพิ่งจะเข้าห้องน้ำเอง รีบๆนะไม่ใช่ว่าจะจักช้านะรีบๆไม่ใช่จะช้า มีเวลารีบก็รีบ 9 นาทีวันนี้ อาบให้เสร็จใน 8 นาที เออรีบอาบ มีเวลาก็มีเวลาอาบก็อาบ ไม่ใช่มัวแต่เล่น เออ มีเวลาก็อย่าเล่น อย่าหัว มีเวลาตัวเองก็เอาไปใช้ วันนี้มีเวลาแค่8 นาทีเท่านั้นอาบไม่เสร็จ เวลาส่วนเกินก็จะไปใช้เวลาอื่นในการเอาไปทำลงคลิป เออ เฝ้าทุกวัน ให้เฝ้าไม่ทัน เออ เฝ้าไปก็ไม่ได้มีประโยชน์ เฝ้าหาแม่มึงเหรอ ไม่รู้แล้วว่ามันทำทำไม นั่งเฝ้าอาบน้ำในประจำเลย เออ แล้วตอนเช้านะ มันก็เอานาฬิกาไป วางไว้หน้าห้องน้ำวางให้ห้องน้ำมาอยู่หน้าห้องน้ำได้ไง เออ ตอนไปโรงเรียนมองไม่เห็นด้วย ลืมเลยมองไม่เห็น เอาไปมันก็ไม่บอกไอ้ขวัญเอานาฬิกาคนอื่นไปไม่แค่ตอนเช้าอ่ะ ตอนเช้าตอนนั้นอ่ะ เราเข้าห้องน้ำใช่ไหมเราวางไว้ในห้องน้ำแต่นั่นมันเอาออกไป โอ้ยขวัญเอ้ยนาฬิกา ก็ยังหยิบของคนอื่นไปได้เนาะเออมักง่ายพฤติกรรมไม่มึงนะพฤติกรรมตัวเองมักง่ายกว่ากูอีกกูไม่ค่อยขโมยของใครเลย บอกแล้วเวลาส่วนเกินใช้สภาพใช้เป็นได้ในสภาพอากาศสั้นๆวันนี้8 นาทีมึงต้องอาบให้เสร็จ เออ มีเวลา ไม่ใช่เล่น ไม่ใช่หัว เออ มีเวลาก็รีบๆ เออมึงต้องอาบ8 นาทีนะ ถ้าเกิน8 นาที เราจะใช้เวลา เราจะหยุดคลิป แล้วเราจะไปอัปเดตสภาพอากาศ เออ มันเป็นเวลาส่วนเกิน จำกัดแค่นี้ เดี๋ยว ถ้าเวลามันใกล้แล้ว เพราะไงถ้าแต่งเสื้อผ้าน่ะ ถ้าแต่งนาทีที่ 7ต้องรีบๆอย่าช้า ก็คือมันมืดแล้วจะให้อาบน้ำมาเฝ้าเนี่ย มันเป็นไปได้มันเป็นไปไม่ได้หรอก บ้านคนอื่นก็ไม่มีใครมานั่งเฝ้าอย่างนี้หรอก คิดบ้างนิสัยคิดบ้างตัวเองอ่ะ ไม่ใช่เอาแต่ไปนั่งเฝ้าเฝ้าเฝ้าเนี่ย แล้วจะเฝ้าหาพ่อมึงเหรอ คิดอยู่ทำไมมันทำแบบนี้ ความคิดมาจากไหนความคิดแบบนะ เออ ความคิดก็แย่อยู่แล้วแบบมันคิดแบบสันดานมากๆเลยอ่ะ เออนะครับ ความคิดก็คิดแย่นะเงี้ยทุกวันนะก็คิดแย่อยู่แล้วเนี่ยให้คนอื่นมานั่งเฝ้าอาบน้ำเนี่ยวันนี้ลดเวลาคุณลดเวลาขอ8 นาทีเลย ถ้าวันนี้อาบเกิน8 นาที เดี๋ยวจะไปอัปเดตสภาพอากาศแทนนะครับแล้วเราก็จะเอาคลิปที่เป็นเราต้องทำให้คลิปได้8 นาที กูยังไม่ได้ยินเสียงอาบน้ำมาเลยสงสัยมันเอามือถือเขาไปเล่นหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ วันนี้มีพ่อเขายืมเล่นนะครับ เออพ่อเขายืมเล่นมันก็เลยเอามือถือเขาไปเล่นไม่ได้ ถ้ามันไหนเอามือถือเขาไปเล่นถ้ามันไหนเอาเข้ามือถือไปเล่นได้นะ โอ้โหพังแน่ครับ วันที่เขาไปเขายังไม่กลับมาน่ะเอาไปเล่นดีจังเลยและแถมยังให้เข้าไปเฝ้าห้องนี้ด้วย เฝ้าอะไรไม่ได้ประโยชน์ไหม มันก็ไม่มี มันก็ไม่เป็นอะไรไม่เป็นตาดูเลย8 นาทีวันนี้ อาจเกินมีบทลงโทษเหมือนกันเหมือนเมื่อวาน แต่เมื่อวานไม่ทำไหมมันก็ไม่ได้ทำ แล้วเป็นยังไงไม่ได้ทำวันนี้ ถ้าเกิน8 นาที2 คืนไปเลยครับวันนี้ และวันพรุ่งนี้กลางคืนอีกวันหนึ่งให้อาบให้นอนห้องนี้ไปเลยยาวๆบทลงโทษเนี่ยอาบน้ำนานเกินไป แล้วดูนะอากาศก็ติดลบ150แล้วเนี่ยมันหนาวจนตกแล้วเนี่ย มันยังอาบน้ำไม่เสร็จอีกเหรอ มันนานไปแล้ว เออนี่5 นาทีแล้วมันเสร็จหรือยัง มันก็ยังไม่เสร็จเลยมันยังอยู่ในห้องน้ำอยู่เลยแปรงฟันก็รีบ รีบแปรงเผื่อเวลาแต่งเสื้อผ้า เผื่อไม่ใช่มาแต่งตอนคลิปจบพอดีแต่งตอนที่คลิปมันยังไม่จบ เหลือเวลา1-2 นาทีต้องรีบ วันนี้กูด่าเพราะเฉยๆหรอก เออ เหมือนเมื่อวานเลยไม่เมื่อวานเลยไม่ได้ เหมือนเมื่อวานเลย เออ นี่เราด่าเพราะให้แล้วเนี่ย เออ จะไปดูคลิปหลายๆวันน่ะตอนนั้นน่ะด่าแทบจะพูดเสียงดังเลยอ่ะ อาบน้ำก็เอามือถือไปเล่นบางถ้าพ่อไม่เอาไปเล่น มันก็เอาไปเล่นในห้องน้ำแล้วคิดว่ามันจะพังไหม มันก็พัง แล้วพังแล้วมาเดือดร้อนคนมา มันก็มาเดือดร้อนคนอื่นอีก เดือดร้อนคนอื่นไม่พอ มันก็มายังเดือดร้อนพ่อแม่เขาอีก ว่าจะมายืมมือถือให้เล่น เออ มีมือถือไว้ดีแล้ว รักษาไว้ เผื่อเวลาทำงานนะอนาคตมีเงินใช้ 3-4 พันมือถือเครื่องหนึ่ง บางเครื่องก็เป็นหมื่น เก็บเงินไว้ใช้ เก็บเงินออมทรัพย์ไว้เยอะ ไม่ใช่เอาแต่ไปใช้เงินฟุ่มเฟือยซื้อของแพงๆ ถ้ามือถือพัง เงินที่เก็บได้เป็นหลายๆหมื่น คุณก็สามารถเอาไปซื้อมือถือเครื่องใหม่ได้ เออ ไม่ต้องคิดยาก จะใช้เครื่องไหนก็ซื้อมาได้ ใช้ซัมซุงก็ซื้อซัมซุงมาก็นั่นแหละ ราคา แล้วมันอาบเสร็จหรือยัง น้ำมันยังทำอะไรอยู่ ทำไมไม่รีบๆ พัดลมก็เปิดอยู่นะ เปิดทำเพื่ออะไร เออ เปิดไว้มันก็ได้ เปิดไว้เนี่ย อากาศมันก็เย็นแล้วกลางคืนด้วย เออ ถ้ากลางวันอ่ะ เชื่อเลยว่ามันร้อน เออ ไม่เป็นไร อากาศมันเย็นแล้วกลางคืนอ่ะ กูช่วยได้เลยว่ากลางวันมันร้อน ก็เป็นเรื่องปกติ ทำงานมาร้อนๆกลับบ้าน ตอนนี้มันกลางคืนแล้ว ไม่ควรจะอาบนาน เดี๋ยวส่วนเวลาที่เหลือจะไปอัปเดตสภาพอากาศ รีบๆนะพฤติกรรมมันอ่ะ ก็แย่ทุกวันอยู่แล้ว ทุกวันนะครับ